ชอบค่ะ สวย ตาเท่ากันแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำตาสองชั้นที่ Doctor Garn Clinic ค่ะ ปัญหาก็คือชั้นตาไม่เท่ากันค่ะ แล้วก็ชีวิตประจำวันแต่งหน้าต้องคอยติดสติกเกอร์ค่ะ เพื่อให้ชั้นตามันเท่ากัน
อันนี้เป็นชั้นตาที่หมอจะทำให้นะคะ ก็คือเป็นชั้นตาไม่สูงมากเนาะ แต่ว่าเราตัดหนังตาตรงที่เป็นปัญหาค่ะ ที่คนไข้รู้สึกว่ามันตกลงมาแล้วก็ไขมันที่ตุยๆเนี่ยออก แล้วก็เย็บ fix ชั้นตาใหม่เพื่อให้เห็นชั้นตาชัดขึ้นชัดขึ้นนะคะ
ค่ะ